ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆนะครับผมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับต้อง Pay to Win Top Up เลยครับที่สำคัญร้านนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับผมใครต้องการเติมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำการรู้ก่อนอัปเดตนะครับของ patch ประจำวันที่ สาม สิงหาคมนั่นเองครับว่าจะมีอะไรเข้ามาในโลก ni no kuni Cross World บ้างนั่นเองนะครับผมโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเรื่องแรกนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมีการปิดเซิร์ฟในวันที่ สาม สิงหาคม ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ก็อาจจะเชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าทุกครั้งก็มีการเลื่อนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับรายละเอียดการอัปเดตนะครับเริ่ม Field Boss ซีซั่นสองนะครับอันนี้คืออะไรนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็คือเจ้าตรงท้าทายตรงนี้นะครับ Field Boss เนี่ย เจ้าตัว pass ข้างบนเนี่ยครับผมเห็นไหมฮะ pass Field Boss ตรงนี้นะครับมันจะหมดแล้วนะครับแล้วมันก็กำลังจะเข้าสู่ซีซั่นสองนั่นเองนะครับผมการที่เข้าสู่ซีซั่นสองเนี่ยหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับผมเริ่มใหม่เลยนะครับหรือใน pass เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการอัปเกรดรางวัลขึ้นมามีฉายาใหม่ๆมีของใหม่ๆที่แจกมากขึ้นนะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็รอติดตามว่าเขาจะแจกรางวัลอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องของภารกิจเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่เคยทำนะครับก็หลักๆมันจะเป็นการล่าบอสการ craft ประดับนะครับผมหรือว่าเคลียร์ quest ล่าค่าหัวอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็พยายามแบบว่าดองดอง quest พวกค่าหัวไว้ก็ดีครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำเนาะก็จะได้เปรียบกว่าใน week แรกนะครับผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รับเนาะอ่าก็พยายามเก็บพวก quest ล่าค่าหัวไว้นะครับส่วนใครที่ทำไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็อาจจะช้ากว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเราขยันล่าบอสยังไงก็น่าจะเก็บเลเวลได้ตันอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้เนาะอันนี้คือเรื่องของอ่า part บอสนะครับซีซั่นสองนั่นเองนะครับส่วนเรื่องบอสใหม่เนี่ยผมคิดว่ายังไม่มาเนาะเพราะว่าบอสใหม่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมี map ใหม่มาก่อนนั่นเองนะครับถึงจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับผมต่อไปนะครับสิ้นสุดคอนเทนต์ episode นะครับปีศาจโบราณในตำนานเนาะอันนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องผมก็จะได้ดูว่าเฮ้ยมีแบบเจ็ดสิ่งนะครับที่ต้องทำก่อนอัพ patch นี้นะผมก็ได้ทำคลิปเตือนเพื่อนๆไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังแบบเก็บหินวิญญาณเก็บเตโตเก็บโทโคโทโคหรือว่าอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ตามเป้าหรือยังไม่ครบตามที่ตัวเองอยากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่าลืมรีบทำด้วยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะกลับมาอีกทีนึงเนี่ยอาจจะเป็นช่วงครบรอบหนึ่งปีเลยซึ่งก็นานมากๆครับเพราะตอนนี้เกมเพิ่งเปิดไปได้สองเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับอ่าถ้าเกิดใครที่อยากได้ค่าพลังจาก episode ตรงนี้แนะนำนะครับว่าทำให้ครบๆหรือว่าทำให้ได้ตามที่เป้าหมายตัวเองนะครับผมต่อไปนะครับเพิ่มพาหนะใหม่แบตจี้นะครับผมอันนี้นะครับผมก็ จะเป็นนะครับผมจะเป็นสัตว์ขี่ใหม่นะครับที่มีหน้าตาประมาณนี้อ่าจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่าแล้วก็ในเกมเนี่ยอ่าหน้าเพจเนี่ยเขาได้ spoil ไว้แล้วนะครับที่เป็นรูปถังสีเหลืองนะฮะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาให้ดูนะครับผมตรงนี้ อ่านี่ฮะถังสีเหลืองอันนี้นะครับก็คือเจ้าพาหนะตัวนี้แหละนะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับคือมันเพิ่ม Attack ด้วยครับทุกคนนะถ้าเกิดเราดูในเกมตอนนี้ในเซิร์ฟ Global เนี่ยตัวที่เพิ่ม Attack ตัวเดียวที่มีตอนนี้คือ Wing Glider ซึ่งมันอาจจะอัพยากเพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันเครื่องในการอัพใช่ไหมอ่าแต่ตัวนี้มาเนี่ยก็จะเสริมค่า Attack ให้เราได้อีกนะครับผมจากสัตว์ขี่นั่นเองเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมอ่านะโอเคฮะต่อไปนะครับเพิ่ม costume ใหม่นะครับเพิ่ม costume ใหม่เนี่ยตรงนี้เขาแบ่งเป็นสองหัวข้อนะครับข้อหนึ่งก็คือชุดชายหาดหน้าร้อนกับชุดพักร้อนเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าน่าจะมี costume ใหม่ถึงสองเซตเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักของการอัปเดตอ่าในเซิร์ฟ อื่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีชุดตัวนี้มาก่อนนะครับนี่ชุดตัวนี้อ่าก็จะเป็นชุดแบบชุดว่ายน้ำ summer หน่อยนะครับผมตัวผู้ชายก็จะแบบถอดเสื้อนะครับผมตัว ยกเว้นโลกนะครับ <laughs> โลกก็จะเป็นชุดธีมฮาวายเนาะแล้วก็ตัวละครผู้หญิงก็จะเป็นแบบชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เนี่ยชุดก็จะเป็นแบบ ธีมแบบ summer summer holiday อะไรอย่างนี้นะครับผมนะเออแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือข้อหนึ่งหรือข้อสองนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้ามันมีสองชุดเนี่ยมันจะมีชุดอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟนอกเหมือนกันนะครับจะเป็นชุดตัวนี้ เออก็คือเป็นชุดธีมแบบว่ายน้ำทะเลอะไรประมาณนี้เหมือนกันครับผมเนี่ยเป็นชุดแบบชุดเล่นชายหาดชุดดำน้ำชุดอะไรประมาณนี้ครับเกี่ยวกับ summer summer หน่อยครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับที่มานะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะขายทั้งสองเลยหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยจะมีแจกสักชุดหนึ่งไหมหรือว่าทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับนี่ชุดใหม่นะครับเพื่อนๆชอบชุดไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าชุดหนึ่งหรือชุดสองนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมชอบทั้งสองชุดเลยนะฮะน้องเอ็นผม <laughs> น่ารักสุดๆนะครับอ่ะก็น่าจะเข้ามาสองชุดนี้นะครับอันนี้คือจากการคาดเดาของผมเนาะจากการอ่านนะครับตรงนี้นะต่อไปนะครับผมก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมใหม่ที่ว่านี้ก็จะมีกิจกรรมท่องเที่ยวหน้าร้อนของปอนปอนนะอันนี้ผมลุ้นอยู่ว่ามันอาจจะแจก หมวกหรือเปล่าหรือว่าจะแจกชุดนะครับอันนี้ตรงนี้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรบอกนะครับแค่บอกว่าจะมีกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรม Mission Surprise Field Boss Season สองนะครับนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูในอีกฟอรัมหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีบอกอะไรรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็กิจกรรมสุ่ม Pick Up ยามิกับบันนี่บอทนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ หมายความว่าจะยังไม่มี Emergent ตัวใหม่เข้ามาใน patch นี้นะครับ แต่ว่าจะมีเจ้ายามิกับบันนี่บอทมาให้เราเปิดนะครับ ถามว่าน่าเปิดไหมนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้มีงบมากที่แบบว่าจะเปิด ก็ผมเชียร์ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีงบหรือว่าเติมเยอะๆอยู่แล้วเนี่ย เปิดหาไว้เนี่ยก็ค่อนข้างดีครับ ยามิกับบันนี่บอทเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบฉายแสงอะไรมาก คือมันก็เก่งประมาณนึงอะแต่ไม่ได้แบบเก่งเวอร์เหมือนตอนนี้ที่แบบทาราโคน่ายิงตู้มเดียวล้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ายามิกับบันนี่บอทเนี่ยจะเป็นตัว ธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เอาไป combo กับตัวในอนาคตอ่ะถ้าเกิดใครรู้ patch ต่อๆไปก็จะรู้ว่าเอ้ยมันอาจจะมีตัวลีลิกซ์ที่เป็นตัวธาตุมืดนะครับทำตาบอดทำล้มอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมครับเอ้ยทำจับขาอะไรพวกนี้ได้ รวมถึงแมวแสงเนี่ยก็อาจจะมาเล่นกับพวกยามิบันนี่บอทได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครแบบเหลือๆจริงๆนะก็เปิดได้ แต่ถ้าใครงบน้อยเนี่ยผมคิดว่าเก็บตั๋วไว้นะครับรอตัวหน้าหรือว่ารอตัวที่สำคัญสำคัญจริงๆ ค่อยเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าระหว่างทางถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณอาจจะได้มาก็ได้เนาะพวกยามิกับบันนี่บอทนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับกิจกรรม Hot Time เตรียมพร้อมสำหรับศึกชิงบัลลังก์นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรบอกไว้นะครับ แต่ว่าให้มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะมันจะมีในประกาศอยู่นะฮะ นี่แนะนำกิจกรรมใหม่ที่จะมาถึงนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่นะครับท่องเที่ยวหน้าร้อนของปอนปอนอ่ะเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนนะครับ นะก็จะเป็นเหมือนกับการทำ quest ทั่วๆไปนะครับ เช็คชื่อ Kingdom เล่น Emergent ผจญภัยเคลียร์ dungeon พัฒนาเล่นสนามฝึกอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแบบ ทุกวันอยู่แล้วเป็น daily อยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับแจกของนั่นแหละนะของรางวัลก็จะมีเป็นพวกหัวใจส่องแสงนะครับ Aura Star สีแดงสีฟ้าสีเขียว ลูกแก้ว Aura Star นะครับคูปองสุ่ม Emergent อุปกรณ์นะครับแล้วก็เทอร์ไรผูกมัด อันนี้ก็จะเป็นพวกรางวัลต่างๆเนาะแต่เขายังไม่ได้บอกจำนวนว่าแจกให้เราเท่าไหร่นะครับจากกิจกรรมนี้เนาะแล้วกิจกรรม Mission Surprise Field Boss Season สองเนี่ยก็คือเคลียร์ quest ล่าค่าหัว อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คืออย่าเพิ่งรับเนาะเออเมื่อกี้ผมบอกว่าเอ้ยบางคนรับไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ควรจะรับเพราะว่ามันจะมี quest ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้รับกล่องตรงนี้มานะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับวัตถุดิบในการ craft ประดับนั่นเองนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้มานะฮะแล้วก็ต่อไปกิจกรรม Hot Time นะครับผมกิจกรรม Hot Time เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนกับ คูณการ drop ของต่างๆ เป็นช่วงเวลาช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะประกาศออกมาอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย Hot Time ช่วงเวลาไหนเวลาไหนนะครับ ก็จะมีการเพิ่มอัตรา drop การได้รับหินวิญญาณของพื้นเมือง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็สามารถไปฟาร์มพวกหินวิญญาณหรือว่าของพื้นเมืองได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเปิด Hot Time ตรงนี้มาเนี่ยคนน่าจะแย่งฟาร์มหินวิญญาณกันเยอะเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็เพิ่มอัตราได้รับของบรรณาการกับโกด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม drop rate กับเพิ่มทองนั่นเองนะก็จะเป็นกิจกรรมที่อ่ะ พอถึงช่วงเวลาแล้วเนี่ยคนก็จะแห่ไปฟาร์มกันเนาะเพราะว่ามันคูณให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอาจจะกดคู่กับขวดเขียวขวดชมพูอโรมาอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ต่างๆที่กำลังจะมานะครับผมในวันที่สามสิงหานะส่วนตัวมองว่าเออมันยังไม่ได้เป็นอัปเดตใหญ่มากเท่าที่ดูคือมันมีแบบคือมันไม่ได้มีโหมดใหม่หรืออะไรใหม่เข้ามาสักเท่าไหร่มันมีแค่ชุดใหม่สัตว์ขี่ใหม่แล้วก็เปิด part บอสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมแจกของมากกว่าแต่ว่ายังไม่ได้มีคอนเทนต์ใหม่อย่างเช่นแบบอ่า World Boss ตัวใหม่หรือว่า dungeon ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไม่มีในส่วนตรงนั้นส่วน Guild War ที่ตอนแรกคาดว่าจะมาแล้วเนี่ยก็เหมือนจะยังไม่มานั่นเองนะครับผมอาจจะต้องรอกลางเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่า อาจจะไม่ได้เสียเงินเยอะมากนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูแพ็กเกจต่างๆที่จะเข้ามาอีกทีในวันที่สามสิงหานะครับผมอ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ถือว่ามาพูดคุยกันก่อนนะครับผมก่อนอัพ patch นั่นเองเนาะแล้วก็อะไรต่างๆที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้ก็ประมาณนี้เนาะคิดว่าไม่น่าจะตกหล่นอะไรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหลังอัพ patch เนี่ยเรามา stream พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลหรือว่าติดตามข่าวสารของเกม Ni no Kuni Cross World อยู่นั่นเองนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับดูจบแล้วนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ